ธุรกิจที่ผมกำลังพูดถึงมันเป็นธุรกิจรูปแบบใหม่ในยุคดิจิตอลเลยครับ ที่ถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือสามารถสร้างรายได้จากการแชร์ลิงก์หรือที่เราเรียกกันว่า Affiliate สิ่งที่คุณจะได้รับ หนึ่ง สินค้าทดลองการตลาด เราใช้ชื่อว่าคู่หูดูแลหุ่นครับ เป็นนวัตกรรมระดับรางวัลโนเบลไพรซ์ สองครับ เรามีระบบเก็บฐานข้อมูลและติดตามลูกค้าให้กับคุณ สาม เรามีระบบสต็อกครับในแต่ละประเทศ สี่ เรามีระบบจัดส่งฟรีในแต่ละประเทศและ ห้า ครับ เรามีการเรียนรู้มีการสอนออนไลน์ฟรี จนถึงขั้นสร้างผลลัพธ์ได้จริง ลิงก์เดียวของคุณสามารถขยายได้แล้วถึง สี่ ประเทศในปัจจุบันนะครับ ได้แก่ประเทศไทย สปป.ลาว เวียดนาม และก็ประเทศกัมพูชา ทุกอย่างที่ผมกล่าวถึงข้างต้น คุณลงทุนเปิดบิลตัวแทนกับเราเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ ฟังไม่ผิดครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น เริ่มต้นง่ายๆ เริ่มต้นตอนนี้เพียงแค่คุณดาวน์โหลด EBA แอปพลิเคชันของเราแบบฟรีๆ และลงทะเบียนแบบฟรีๆ เข้าใช้งานได้เลย อย่าลืมดาวน์โหลดนะครับ EBA แอปพลิเคชันธุรกิจของคนยุคใหม่